มิตรถาพาไปเที่ยวครับ วันนี้จะ นำท่านมาชมแกง เห็ดเหม็ดนะครับ ชื่อเห็ดเหม็ดนะครับ เอามาจากจังหวัดระนองนะครับ ก็ อันแรกก็คือเราต้องเอาเห็ดนะครับ เอาตัวเห็ดเหม็ดนี่นะฮะ เห็ดคือหน้าตาอย่างนี้นะครับ นะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ นะนี่คือ เห็ดเหม็ดนะครับนี่นะ นะ ไอเราพามาต้ม ต้มน้ำนะฮะต้มน้ำทิ้งก่อนนะครับ ต้มน้ำซึ่งมันขมนะครับ อ่าต้มเอามาต้มน้ำทิ้งสักสามน้ำนะครับสามน้ำ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ไปซื้อพริกแกงมานะครับ หรือจะทำเองก็ได้นะครับ พริกแกง นะฮะ พริกแกงกะทิเนาะ เนี่ยเอาพริกแกงกะทิมานะครับ ซื้อมาสักยี่สิบบาทก็ได้แล้วแต่ท่านยี่สิบสามสิบก็แล้วแต่ความสะดวก แล้วก็มะพร้าวนะครับ ซื้อมะพร้าวมาด้วยมะพร้าวหรือไม่ก็ท่านก็ถ้าอยู่บ้านก็ ขูดมะพร้าวด้วยตัวเองก็ได้นะครับ ซื้อมะพร้าวมาสักใบหนึ่งนะครับ
โอ้
แล้วก็ซื้อหมูมานะครับ ซื้อหมูมา หมูกี่ชั้นสามชั้นสองชั้นหมูชั้นเดียวแล้วก็แล้วแต่ท่านนะครับ
อ๋อ
นะ แล้วก็หลังจากนั้นก็เรามาแกง
อ๋อ
นะครับ ใส่กระทะตั้งกระทะแล้วก็
โอ้โหแกงเนื้อ
มากะทินะใส่กะทิลงไป
อืม พี่นม
พอกะทิเดือดนะฮะเราก็ใส่พริกแกง
ทำแกงเปิดแล้วก็
แล้วพริกแกงอ่ะ
ไอ้ต้ม
แล้วก็คนพริกแกงให้มันเข้ากับมะพร้าวนะครับ
แล้วก็น้ำเห็ด แต่เป็นเพนทานไหมทานทานไหมเออ
สักพักหนึ่ง พอหลังจากนั้นมาเราก็
เออพรุ่งนี้
พอเห็นว่าน้ำแกงได้ที่แล้วเนี่ยเราก็ใส่
หนูไปเพนตั้งแต่เช้าหรอก เออไปเพนเอาก็หนูบอกท่านแล้ว
ใส่ไอ้นี่เลยนะฮะใส่
แกงเปิดแล้วก็ต้มแล้วก็นี่หนูทำจะโอมาให้เรียบร้อยแล้วเนี่ย
ใส่ เครื่องปรุงใส่หมู
เออแล้วย่านางที่จะเอาตอนนี้ไหม
ใส่เห็ดเหม็ดลงไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็ปล่อยไว้สัก
ตอนนี้ใช่ไหม เออนั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวกินข้าวเสร็จค่อยเอาได้ไหมล่ะยานางแต่หนูกลับไปเดี๋ยวหนูไปเอามาให้แล้วกันหนูมาให้ก่อน
พักหนึ่งนะครับ ให้มันสุก นะ พอสุกแล้วเราก็ แล้วเราก็เติมพริกแกงไอ้เราก็เติมเครื่องปรุงลงไปนะครับ
หมายถึงแทนพรุ่งนี้นะ
ใส่น้ำปลาใส่ ไอ้รสดีอะไรลงไปนะครับใส่ลงไปนะครับ
เอาเพลนดีกว่าเพลนเพราะว่าเช้าคนเยอะแล้วไง
หลังจากนั้นเราก็
เออหนูเด็ดแล้วเด็ดให้แล้วได้ได้หมด
ใช้วิธีการ
มันเยอะนั่นน่ะที่จะทำอะไรก็ได้
ทำนะครับทำ นะ
อืม
แล้วก็ปรุงรส
ใส่เลยบอกไม่เป็นไรใช่ไหมไม่ล้างบอก
ปรุงรสตามใจชอบนะครับ
เออหนูก็ไม่ได้ว่า
อ้าวแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ใส่
เดี๋ยวหนูไปเด็ดไอ้ด้านให้นะจะไอ้ใบยะนางนะ
ใส่ใบชะอมลงไปนะครับ เราใส่ใบชะอมลงไปนะครับ
เออเดี๋ยวมันยังไม่ดึกเอ้ยยังไม่น่า
พอเราใส่ใบชะอมเสร็จนะครับ ก็พอเป็นนั้นว่า
มันเผ็ดมาก
แกง
มันก็หนูก็ชิมหนูก็ได้เนาะของหนูอ่อนเผ็ดอ่อนหวานอ่อนหวานอีกแล้วก็
เห็ดเหม็ดกับเนื้อนะครับแกงเห็ดเห็ดเหม็ดกับเนื้อหมูก็เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับเป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับ
เสร็จแล้วขึ้นไปใช้
สำหรับวันนี้ผมมิตรถาพาไปเที่ยวขอขอบคุณท่านผู้ชมอย่างยิ่งครับ ที่ได้ติดตามรายการมาโดยตลอดนะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์
อ่ะนี่อ่ะเสร็จแล้วไปกินข้าว
กด subscribe เพื่อติดตามรายการในโอกาสต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็
เหนียวอยู่เนี่ยปลาทอดแล้ว
สวัสดีครับ